โอ้ย มาเที่ยวบ้านน้องสาว เพิ่นปลูกตะลิงปิงดกดกพุ้นน่ะจ้ะ นี่จ้ะ ดกเต็มต้นเลยจ้ะ ปลูกมาหลายปีละเพิ่นว่า ยายเก็บไปดองเด้อเพิ่นว่า ดองหรือแช่อิ่มก็ดีคือกันนี่ค่ะ วิตามินซีสูงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะ ดกเลยค่ะ นี่จ้ะ พอดีเอางานมาส่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอางานไปให้แก้ ไปซ่อม ซ่อมงานให้เพิ่น ซ่อมเสื้อให้เพิ่นเนาะค่ะ ยายเก็บไปกินแหน่เพิ่นว่า พุ้นน่ะดก เพิ่นปลูกเพิ่นก็บ่ค่อยได้เก็บดอก ยายก็ว่าสิเก็บไปจิ้มเกลือกินเด้อค่ะเนี่ย เฮ็ดกะปิหวานเนาะค่ะเนาะ ดกดกอยู่รั้วบ้านเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ นานๆ มาจ้ะ พอดีเพิ่นเอาเสื้อให้ยายไปซ่อมให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เสื้อมันตัวใหญ่ แก้เข้าให้หนูหน่อยหนึ่งแหน่ เพิ่นว่ายายนะ ยายก็เลยมาส่งให้เพิ่น กับสิออกตลาดนำเนาะค่ะเนาะ ก็มาเห็น อู้ แต่กี้มาครั้งหนึ่ง เดือนสองเดือนที่แล้วก็ มันก็ออกดอกเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวนี้เต็มต้นเลยพุ้นล่ะจ้ะ จ้ะ วิตามินซีเต็มๆ เลยจ้ะ ดกคัก ยายก็สิเก็บไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กินผู้เดียว <laughs> บ่มีไผกินนำยายหรอกเนี่ยจ้ะ ว้า แต่กี้เนาะ แต่กี้มีราคาขนาดเลยแต่กี้ โลหนึ่ง โอ้ ใหม่ๆ บ่แม่นโล 250 พุ้นบ่ เพิ่นสิซื้อมาหมัก อันนี้เอาไปทำน้ำก็ได้เด้อจ้ะ เออ ยายสิเก็บไปหลายแหน่จ้ะ ยายสิต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มน้ำ ต้มให้สุกๆ ยายก็สิมายีใส่ตะแกรงเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดน้ำมะม่วงหาวมะนาว โอ้ ลมก็แฮงแฮงพุ้นน่ะ ดกหลายเป็นตาออนซอน นั่นจ้ะ น้องเพิ่นก็ปลูกไว้ กินกันเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย เต็มเลยค่ะ นี่จ้ะ พอดีมาเพิ่นก็ว่ายายเก็บไปกินเด้อ โอ้ สิเก็บหลายแน่เนาะซั่นเนาะ ยายสิเอาไปทำน้ำมะม่วงเนาะค่ะเนาะ เอาไปต้มแล้วก็ยีใส่กระชอนเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้น้ำ เติมเกลือไปนิดนึงเนาะค่ะ เติมน้ำตาลไปหน่อยนึง กินวิตามินซีเต็มๆ เลยค่ะพุ้นนะ ต้นจนต้นโน้มลงมาเลยค่ะ อันนี้หลายเนาะค่ะเนาะ ดกหลายพุ้นนะจ้ะ แต่ว่าบ้านยายปลูกบ่ได้ดอก เป็นทาวน์เฮาส์น้อยๆ น้องเพิ่นปลูกได้ แต่กี้ โอ้ ต้นหนึ่ง 500 พุ้นเด้อจ้ะ ต้นละ 500 พุ้นเด้นี่ ซื้อต้นน้อยๆ เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ก็สูงประมาณเมตรหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ สูงประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งนี่ เพิ่นขาย 500 พุ้นเด้แต่กี้ เขากำลังนิยมเนาะค่ะเนาะ โอ้ รถก็มาขายผลหมากรากไม้ผัก นี่ล่ะจ้ะ ออนซอน ออนซอน ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดเด้อ แต่ว่าเพิ่นแผ่กิ่งก้านอยู่ข้างรั้วนี่เนาะค่ะเนาะ ได้การละ ยายก็สิเก็บไปจิ้มพริกเกลือแหน่ เอาไปทำน้ำผลไม้แหน่ ผลไม้ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะค่ะเนาะ ต้ม แล้วก็ยีเอาแต่น้ำเนาะค่ะ โอ้ย งามหลายเนาะค่ะเนาะ ยายละออนซอน แต่ยายปลูกบ่ได้ บ้านยายมันทาวน์เฮาส์ บ้านน้องเพิ่นเป็นบ้านเดี่ยวเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ เก็บบรรยากาศต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ดกๆ มาฝาก นี่จ้ะ คุณภาพสูงสุด สารพัดคุณภาพเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกกำลังงามเลยค่ะ แดงเต็มต้นเลย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีความสุขเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ